ได้ครับผม ได้ค่ะ ยิ้มกับสื่อสวยๆก่อนนะถ่ายภาพนิ่งก่อนอ่าถ่ายภาพนิ่งก่อนเดี๋ยวจะได้ดูภาพยนตร์กันแล้วจ้าเอออ่าไม่พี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 ่สะกิดบอกเลยครับพี่สะกิดบอกเลยครับผมไปครับผมอ่ะห้าสี่สามสองอ่ะพร้อมเนาะครับอ่ะถามทางในส่วนของผู้กำกับผู้จัดก่อนครับผมวันนี้คือได้ฤกษ์เรียบร้อยแล้วครับผมอ่ะยังไงครับของเรา วันนี้ได้ฤกษ์เรียบร้อยแล้วความพร้อม อืม
ก็ถือว่าเราทำเต็มที่นะครับ ก็วันนี้ถือว่าก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนทุกคนที่ได้มาร่วมงานกาล่าในวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้เราก็มีผู้สนับสนุนเยอะแล้วก็มีทั้งก็ถือว่าพร้อมมากๆมากๆเลย
ประกาศให้เขาได้ทราบหน่อยว่าจริงๆของเราคือเอ่อออกไปฉายทั่วโลกแล้วด้วยหลาย ๆ ประเทศครับผมกี่ประเทศยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็หลักๆเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบเจ็ด ประเทศนะครับที่ที่เราจะพร้อมฉายนะครับ แล้วก็ฉายต่อจากเดิมของเราเร็วๆนี้ก็จะมีฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็ประเทศใกล้ๆเราเนี่ยก็จะเริ่มทยอยฉายตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึงอาจจะถึงประมาณสักช่วงต้นปีหน้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะมีมากขึ้นเรื่อยๆกว่า ยี่สิบเจ็ด ประเทศนะครับ ก็กำลังดีล
ครับผมอ่ะถามสองนักแสดงหลักบ้างจากฟรีนฟรีนเบคลูก
จ้ะ
มันหายเหนื่อยเลยมะพอแบบลุยกันมาอย่างหนักมากวันนี้ได้ฉายให้ชมกันแล้ววันที่สี่กรกฎาคม
ตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อย
เหนื่อยแต่ตื่นเต้นมาก
แต่ว่าแต่ว่าในที่สุดก็จะได้แบบได้เห็นผลงานเต็มๆสักทีใช่ค่ะ
ใช่ เป็นเป็นโปรเจกต์ที่ถ่ายตั้งแต่ธันวา
นานมากยาวมาก
ว่าแต่ละ ท้าทายมาก
แต่ไม่ใช่แต่ละฉากทุกฉาก
ค่ะ
ใช่ทุกฉากหนักหมดเลยค่ะ
อืม อืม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 
ครับ
เป็นไงบ้างคะ เห็นว่าแบบแต่ละฉาก
หนักมากเหมือนกัน รู้สึกว่าทุกวันก็เจออุปสรรคที่ไม่เหมือนกันสักวันเลย แต่ว่าก็ทำให้เติบโต เพราะว่าเราเจอปัญหาเราจะได้แก้ เราจะได้เรียนรู้ในอนาคตด้วยค่ะ ก็ตอนนี้มีแต่ความตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น จะได้ดูแล้วแบบจะเป็นยังไง ใช
อืม
แอบ่เห็นมี spoil ว่าแบบจะได้ชมเอ่อพื้นที่สวยๆของประเทศไทยด้วยเออ
โอ้เยอะมากค่ะหลายหลายที่ที่เราไปก็น่าจะเป็นที่ที่แบบแฟนๆน่าจะอยากไปตามใช่เพราะว่าในทุกๆ multiverse ที่เกิดขึ้นนะมันจะมีการ set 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 ฉากแล้วก็ฉากบางบางซีนก็ไม่ต้องเซตเลยเพราะว่ามันสวยอยู่แล้วใช่ค่ะ
สวยอยู่แล้วใช่ใช่
ก็ไปเที่ยวตามได้นะคะทุกคนแฟนๆน่าจะรู้ว่าที่ไหนใช่
ไลฟ์ภาพภาพสวยมาก
หลายคนเซอร์ไพรส์พี่แอนครับผมพี่แอน
อ๋อ
กับภาพงานภาพยนตร์ไม่ได้ขนาดไหนแล้วครับผมที่แบบไม่ได้มาชิมงานภาพยนตร์
อ๋อ ก็ก็ได้ได้กลับมาเล่นแบบเต็มเต็มก็ได้เป็นเป็นแม่น้องเบกกี้ค่ะ
ความว้าวของเรื่องนี้เลยที่คนจับตามองมากพี่แอน
ว้าวเหรอคะ
ฮะสำหรับบทเรา
พี่ต้องว้าวด้วยเหรอพี่เล่นเป็นแม่บทเรียบๆเป็นดราม่า
เออ
เด็กรุ่นใหม่
ใช
ไม่แม่แม่มีหลายโลกไง
่
อ๋อ <laughs>
เออ แม่มีหลายแม่มีหลาย multiverse ไง
อืม
อ๋อก็ก็สนุกดีค่ะ เพราะว่า
อืม
มันก็เป็นบทที่แปลกแล้วก็แหวกแนวมันมีหลากหลายอารมณ์
อืม
ในในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ คนดูก็สามารถที่จะแบบว่าอินไปกับคือเดาทางไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้คือเสน่ห์ของเรื่องยูเรนัส
อันนี้ อันนี้แอบ spoil นะ <laughs>
อ้าวเหรอ ไม่รู้อ่ะ
อ่ะน้องน้องเฟรนใช่ไหมคะอ่ะยังไงบ้างครับของของเรามันตื่นเต้นยังไงบ้างฮะ
ค่ะใช่ ของเราตอนแรกเราก็ว่าของเรามันตื่นเต้นแล้วนะมันต้องลุยแต่พอเราเจอของ
อืม
สองตัวละครหลักแล้วมันแบบ ของเขาน่าตื่นเต้นในทุกๆอย่างกว่าเราเยอะมากเลยค่ะแต่ก็
อืม
ยุคสงครามโลกเราว่าน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ทุกคนน่าจะตั้งตารอกันมากๆค่ะ
ครับอย่างในส่วนของทางกระทรวงเองก็สนับสนุนเรื่อง Soft Power เรื่องนี้ด้วยเล็งเห็นอะไรถึงทำให้เราเข้ามาร่วมสนับสนุนฮะ
จริงๆกระทรวงวัฒนธรรมก็สนับสนุนในเรื่องของอุตสาหกรรมภาพยนตร์
อืม
อืม
การสร้างภาพยนตร์ ซึ่งเรื่องนี้ก็เอ่อ
อืม
หลาย ๆ ส่วน
อืมอืม
ด้วย ภาพยนตร์เป็นสื่อกลาง
อืม
ก็มี
อา อืมอืม
แล้วก็มีเรื่องอาหารไทย
อืม
ค่ะก็มีการแฟชั่น
อืม
ค่ะค่ะก็จะมีหลาย ๆ เรื่องที่
จริงๆเป็นอีกหนึ่งก้าวสำหรับการผลักดันเรื่องของวงการภาพยนตร์ไทยให้เติบโตมากขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เป็น เป็นเรื่องของ
ใช่
แล้วก็ลงทุน ลงทุน แล้วก็ค่อนข้างสูงแสดงให้เห็น ศักยภาพของบุคลากรโดยเฉพาะภาพยนตร์ไทยที่มีความสามารถเรื่องเทคนิคเรื่อง แสดง ก็แต่ง พี่แอนถึงไป
ครับอ่าให้ให้ฟรีนเบคฝากเลยลูกวันที่สี่กรกฎาคมทุกโรงภาพยนตร์จ้ะ
ได้เลยค่ะ ก็ฝาก Uranus สองสามสองสี่ด้วยนะคะ ก็ทุกคนเลยทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนักแสดงทุกทีมเลย ทุกคนทุ่มเทแล้วก็ต้องตั้งใจกับผลงาน Uranus สองสามสองสี่ มาก ๆ เลยฝากทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆตัวละครนะคะ แล้วก็ลุ้นไปกับเราในทุกๆ multiverse ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันที่ สี่ สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ
ได้
สี่กรกฎาดิพี่
สิบกรกฎาคม
โอเค
หนูขอโทษค่ะพอดีหนูนอนน้อย
โอเคไม่เป็นไรค่ะ
เอาใหม่นะคะ
ห้าสี่สามสองค่ะ
สี่กรกฎาคมค่ะทุกคนในโรงภาพยนตร์ค่ะ
เย้ขอบคุณครับเออ
ไม่ตอนแรกตอนแรกที่เขียนบทก็นึกว่านึกว่าหนูจำชื่อ
เรียบร้อยเนาะ insert เนาะ insert แป๊บนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเดินได้
มั่นใจมากด้วยสิ่ง